สนับสนุนโดย ยาแคปซูลสมุนไพรรางแดง โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก
กระแสแฟนคลับเขาก็ยังรับได้ครับเขาก็รับได้เขาก็โอเคเพราะว่าบางคนบางส่วนเขาก็รู้แล้ว
อือฮึ
เขาก็รู้แล้วว่าเราอ่ามีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาก็ไม่ว่าอะไร
อือฮึ
ก็จะมีบางบางกลุ่มที่ที่เขาไม่ได้ ไม่ค่อยได้เอ่อไม่ Anti กับเอ่อเขาจะ Anti กับเรื่องนี้ครับ
อือฮึ
แบบอยากให้เราทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอ่าเขาก็จะหายไปหน่อยประมาณนี้แต่ก็ยังดูแอบดูเราห่างๆนะครับ
อืม อืม มีแบบมานอยแบบจริงจังรุนแรงแบบว่าส่งข้อความมาหาแบบทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไหมมีมีไหม
อืมตัวนี้ไม่มีครับตัวนี้ไม่มีก็ เขาก็จะห่างๆไปเองอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะเข้าใจอยู่
อืม
เข้าใจอยู่ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องมีแหละอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็ทำใจเอาประมาณนี้ครับ
หลังจากเปิดตัวแฟนเนี่ยแฟนเราว่ายังไงบ้าง
ยิ้มร่าเลยครับ <laughs> เขายิ้มร่าเลยคนนี้เขาเอาก็ได้ยินเอ้าทำไมถึงถึงกล้าเปิดตัวล่ะอะไรประมาณนี้ผมก็ว่าคนเรายังไงก็หนีความจริงไม่พ้นครับเขาก็บอกเราก็ต้องเปิดตัวสักวันหนึ่งอยู่ดี
อ่า อืม อือฮึ
สู้เราเปิดตัวให้เขาเห็นไปเลยดีกว่าผมบอกอย่างนี้ครับเรื่องแต่งงานผมก็ขอให้ ตัวเองสำเร็จในหน้าที่การงานก่อนนะครับเพราะว่าผมถือว่าผมเพิ่งก้าวเข้ามาในการเป็นศิลปินเป็นนักร้อง ก็อยากทำตรงนี้ให้เต็มที่ก่อนให้เราพอใจในสิ่งที่เราทำก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นก้าวแรกก้าวสองของเราอยู่นะครับผมก็อยากจะทำให้เต็มที่ก่อน ถ้าถ้าอยากจะแต่งก็ต้องรอก่อนนิดนึงใจเย็นๆนะครับ